ฮัลโหลสวัสดียามเช้านะคะทุกคน เป็นเช้าวันหยุดที่เหมือนไม่ได้หยุดเลยเนาะ งานบ้านตั้งแต่เช้าตอนนี้ยังไม่หกโมงเลยนะคะทุกคน เหมือนออกเหมือนออกไปทำงานเลยอะวันหยุดก็ต้องตื่นแต่เช้า เอาผ้าลงมาซัก ซักเสร็จแล้วก็เอามาอบนะคะทุกคน เครื่องอบผ้าหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ก็มันจะไม่มีท่อน้ำทิ้งนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นที่เทน้ำแบบนี้ก็คือ พอเราปั่น พอเราอบเสร็จเราก็เอาน้ำออกไปทิ้งนะคะ จะอบประมาณ แปดสิบ นาทีนะคะ ใช้ความร้อนสูงสุดเลย เครื่องอบผ้าเสียงดังมาก เครื่องซักผ้าก็ดัง วันนี้หนึ่งจะมาทำความสะอาดเสื้อโค้ทหนึ่งเนาะ ก็คือเสื้อโค้ทตัวนี้ไม่สามารถซักแห้งได้นะคะ แล้วก็เรารู้ได้ไงว่าเสื้อเราซักแห้งได้ไม่ได้ เราต้องดูป้ายตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเสื้อโค้ทบางตัวหนึ่งอ่ะจะซักแห้งได้ บางตัวจะซักไม่ได้นะคะ ตัวนี้ซักแห้งไม่ได้นะคะ เราก็ดูป้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่าซักแห้งได้ ซักแห้งไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่สามารถส่งซักแห้งได้ แต่ว่าสามารถซักเครื่องได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอาเข้าเครื่องอบผ้าได้ หนึ่งก็เลยจะมาทำความสะอาดพวกคราบแป้งออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะซักเนาะ ก่อนที่เราจะซักเราก็ต้องถอดฮู้ดออก ฮู้ด <laughs> เราต้องถอดฮู้ดออกก่อนนะคะ ทุกคน มันก็มีที่ถอดอ่าฮู้ดตัวนี้ออกนะคะ ตัวฮู้ดตัวเนี้ยหนึ่งจะไม่เอาเข้าเครื่องนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นขนฟูๆแบบนี้ <laughs> ถ้าเราเอาเข้าเครื่องซักผ้า เพราะว่ามันไม่ได้เปื้อนตรงไหนอยู่แล้วนะคะ ตัวฮู้ดเราก็ถอดออก แต่ว่าวันนี้หนึ่งจะมาทำความสะอาดคราบแป้งตรงนี้นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ หนึ่งมีวิธีที่จะทำสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาเข้าเครื่องซักผ้าบ่อยๆด้วยซ้ำ อันนี้คือเครื่องทำความสะอาดเราก็คือตัวนี้เป็น cleansing wipe นะคะ ก็คือที่เราใช้เช็ดเครื่องสำอางนั่นแหละ มันเหมือนกันก็คือหนึ่งจะใช้ตัวเนี้ย เพราะว่าคราบแป้งอ่ะมันก็เป็นคราบเครื่องสำอางที่เราทานั่นแหละ ก็เป็นคราบแป้งที่เราทานั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะเช็ดคราบขาวๆแบบนี้ออกนะคะ เนี่ยยังไม่หนานะทุกคน เพราะว่าหนึ่งทำความสะอาดบ่อย ถ้าหนึ่งไม่ค่อยได้ทำก็คือถ้าไม่มีเวลานะจะหนามากๆเลย เพราะเราแต่งหน้าทุกวันด้วยเราไม่เชิงว่าเราแต่งหน้าทุกวัน เราทาแป้งทุกวันมันก็จะมีคราบขาวๆแบบนี้นะคะ เสื้อโค้ทน่ะเราใส่ทุกวันอยู่แล้ว เราใส่ออกไปทำงาน มันก็มีสเปรย์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ที่แบบว่าคือเราไม่ได้เป็นคนมีกลิ่นตัว เราไม่จำเป็นต้องซักบ่อยๆขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าเพื่อความสะอาดนะคะ หลังจากเช็ดตรงนี้แล้ว แล้วหนึ่งจะฉีดสเปรย์อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคน ถึงไม่แห้งก็เห็นนะคะ ว่าคราบขาวๆมันหายไป มันก็จะเป็นเอ่อคราบเปียกๆ <laughs> เดี๋ยวเช็ดอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ เช็ดคราบออกได้เกลี้ยงสะอาดมากเลยนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะทุกคน หลังจากเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับฉีดเสื้อผ้าไม่ให้มีกลิ่นอับนะคะ ใช้ดีมากๆเลย ก็เราก็ฉีด ฉีดข้างนอกข้างในแล้วแต่เลยนะคะ แล้วเราก็แขวนไว้ปกตินะคะ หนึ่งก็จะฉีดทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ ฉีดเสร็จแล้วเราก็เอามาแขวนไว้นะคะทุกคน ทำงานบ้านแล้วนึกได้ว่าเพาะเมล็ดพันธุ์ผักไว้นะคะ ก็หนึ่งเพาะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วนะคะ อันนี้ก็เอ่อใกล้ๆจะปลายมกราแล้ว <laughs> เออแล้วหนึ่งเพิ่งเอามาให้ดูนะคะ เพาะไว้เผื่อได้ปลูกทุกคน พริก แล้วก็พริก กะเพราก็ขึ้นกระหย่อมกระแหยม อันนี้พริกขี้หนูนะคะ ดีใจมากเลย พริกขี้หนูขึ้นเยอะมาก ที่หนึ่งเพาะเยอะๆแบบนี้เพราะว่าเมล็ดมันจะหมดอายุนะคะทุกคน หนึ่งก็เลยเอาใส่ทิ้งๆไว้ ก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดนี้ อ่ะมารอดูกันว่าปีนี้หนึ่งปลูกแล้วหนึ่งจะได้กินไหม <laughs> เพราะทุกครั้งปลูกแล้วไม่เคยได้กินนะคะทุกคนผักไทยอ่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันมันไม่เหมือนนะอ่ายุโรปประเทศอื่นเนาะ ทางอังกฤษน่ะน้อยมาก ถ้าเราไม่ปลูกใน greenhouse นะคะ แทบจะไม่ได้กินเลย พอไปทำงานบ้านต่อนะคะทุกคน ภูมิใจที่เห็นต้นพริกเราโต แม้จะได้กินไม่ได้กินก็ขอให้เขาโตขึ้นมานิดนึงก็ยังดีเนาะ อบผ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บผ้าขึ้นไปไว้ข้างบนกัน เมื่อก่อนสงสัยนะคะว่าเวลาเอ่อไปบ้านพ่อแม่คุณสาทำไมผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือเขาอะมันนุ่มๆ เพิ่งรู้ <laughs> อยากรู้ว่าเขาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร แต่ก็ไม่กล้าถาม เพิ่งมารู้ว่าอ๋อเขาอบผ้านะคะ แล้วมันทำให้ผ้านุ่ม นุ่มจริงๆ ตั้งแต่มีเครื่องอบผ้านะคะ ผ้าเช็ดตัวนุ่มๆ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปกติธรรมดาที่เคยใช้นะคะ แต่ว่าพออบผ้าแล้วผ้านุ่มผ้าหอมด้วยนะคะ ผ้านุ่มนุ่มๆมือเลยแหละ ผ้าอื่นก็นุ่ม ขนาดผ้าเช็ดตัวผืนเก่าอย่างนี้นะ ยังนุ่มเลยอะไม่แข็งกระด้างนะคะ ปกติอะพอซักแล้วใส่เอ่อใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็เอาไปตากบนเอ่อเครื่องทำความร้อน มันไม่นุ่มนะคะทุกคนมันแข็งไปทำงานบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไก่ที่เราหมักไว้นะคะ สักสองน่องพอ เราจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ไก่ทอดหม้อทอดไร้น้ำมันของเราน่ากินไหมทุกคน แต่ว่าหนึ่งต้องกลับอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ ดูสีสวยน่ากินเชียว เดี๋ยวต้องกลับอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอาเข้าไปอีกสิบนาทีนะคะ ต้องเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เอาเข้าไปอีกสิบนาที นี่คือไก่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา ตำแตงใส่ปลาร้านะคะ แล้วก็ไก่ทอด มื้อนี้ของเรา วันหยุดก็ต้องทำอะไรที่อร่อยๆที่เราอยากกินเนาะ มาค่ะทุกคน ใครอยากกินบ้าง ต้นคริสต์มาสเรายังอยู่นะคะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสวยจัง ลมแรงนะคะทุกคน ต้นไม้โยกเชียว อากาศสดชื่น เรามองจากข้างนอกนะคะ อากาศสดชื่น เห็นแดดแล้วมันก็ดูเหมือนสดชื่น จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สดชื่นนะคะทุกคน <laughs> มันหนาว เดี๋ยวทำงานบ้านเสร็จแล้วหนึ่งจะออกไปร้าน เอ่อ เขาเรียกว่า เรียกว่าไปตรวจวัดสายตานะคะ <laughs> สายตาเริ่มแย่ ทุกคนสังเกตไหมเวลาหนึ่งไปบ้าน บ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนน่ะ หนึ่งจะเม้นสั้นมาก จริงๆอ่ะหนึ่งดูจบนะ แต่ว่าหนึ่งเม้นสั้นเพราะว่าสายตาหนึ่งไม่ค่อยดี วันนี้หมอก็เลยนัดตรวจสายตานะคะทุกคน ป่ะเตรียมตัวออกจากบ้านกันนะคะ สแกนสายตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มารอตรวจกับคุณหมอนะคะ